สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวค่ะ ข้าวเที่ยง อันมื้อนี้ก็มี แกงส้ม แกงส้มปลาหมึกค่ะ แกงส้มไตเนาะค่ะเนาะ อืม ใส่ละสอนอะไร ก็ยังเอาอ่ะโอ้กะปิตกโอ้ เดี๋ยวหาสอนก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยโอ้ กระบวนสต็อปล่ะ เนี่ย นี่ค่ะ แกงส้มปลาหมึก ส้มไตเนาะแกงไต ค่ะ ใส่ปลาหมึก แล้วก็ อันปลาหมึกลวกจิ้ม ลวกจิ้มแจ่วนะคะเนาะ แก้วเผ็ดๆนี่ละ <laughs> กินแล้วสิข้างเขาห้องน้ำผู้เดียวแห่งอยู่ผู้เดียวอยู่ สามีกับลูกไปพักร้อนเรียบร้อยเขาไปต่างจังหวัดแล้วเหลือแต่เรา ต้องทำงาน แก้วบองค่ะ เหลือแต่เราต้องเฮ็ดงานพ่อกับลูกพุ่นไปแล้ว ต่างจังหวัด <coughs> บ้านเกิดแม่ย่า ต่างจังหวัดไปพักร้อนพุ่นกลับมากับพุ่นละประมาณวันเสาร์ เสาร์นี่ล่ะเสาร์หรืออาทิตย์นี่ล่ะ ไปสามสี่มื้อ พ่อปู่แม่ย่าไปก่อนเราไปเซวนาซันตา ไม่งานเซวนาซันตากะ ที่เคยบอกนะว่าพระเยซูงานมือพระเยซูเพิ่นตายเนาะ เขาก็หยุดกันจังซี่นะหยุดแล้วเขาก็ไปต่างจังหวัด ไปมีญาติพี่น้องอยู่มาดริดก็เขามาละมาดริดไปมีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็ไปต่างจังหวัด ก็ กินเกลือ กินเกลือ กินปลา ก็กินสัตว์ไง กินปลากินไก่ไปจั่งซั้นอืมเขาสิบ่ขางัวขาควายอาทิตย์หนึ่ง อืม งัวควายอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไม่ฆ่า ไม่ละ ปลาหมึก แต่บางเขาเขาก็ <coughs> กินเนื้ออยู่หรอก บางบ้านเขากินอยู่ แต่ส่วนมากเขาจะบ่กิน บางบ้านก็กินเนื้ออยู่เนื้อแบบว่าเนื้อแช่แข็งสินะ บางคนเขาบอก บางเขาก็บ่กิน แต่ส่วนมากก็วัยรุ่นบ่ค่อยอันนั้นหรอกค่ะบ่ค่อยสนใจหรอก กินแม่พ่อแม่บ่เฮ็ด อยู่บ้านมันก็ไปกินร้านอาหาร ส่วนมากผู้เฒ่าอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปนี่เขาก็บ่เฮ็ดเนาะเฮ็ดแต่ปลากินแต่ปลา <laughs> ก็เหลือแต่เราอยู่นี่แหละ คนเดียวเฮ็ดงานคันสิคันสิอยู่นี่ก็พ่อแม่ก็บ่มีหมู่เฒ่าสองเฒ่าแล้วก็บ่มีลูกมีเต้าหลายพอสิไปได้ไปอยู่นำเลาเนาะแล้วก็มีลูกชายผู้เดียวมีหลานผู้เดียวเนาะคันเลาไปต่างจังหวัดลูกบ่ไปนำหลานบ่ไปเลาก็สิคิดฮอดเออไปซะข้อยสิอยู่นี่ดอก <laughs> สามสี่มื้อข้อยอยู่ได้อยู่ดอกว่าซั้นไปโลดบอกเลาคันอยู่กับเมียก็สิโตนพ่อแม่เลาก็อยากไปพร้อมไปอะไปซะเฮ้ยว่าซั้นที่จริงคันสิหยุดไปนำเลาก็ไปได้ดอกแต่ไปก็จักไปหยังต่างจังหวัดไปเจ้าขี้คร้านไปแล้วอยู่นี่หาเงินดีกว่าอืมหาเงินไปพู้นก็มีแต่ใช้บ่ได้หยังใช้แต่เงินแล้วก็ไปบงไปบาร์เสียแต่เงินทำงานดีกว่า หิวข้าวหลายจนมือสั่น โอ้ยแซ่บค่ะ แกงแบบไต่ๆเนี่ยโอ้ยสุดยอด แกงแบบไต่ๆนะแกงส้มเนี่ย พริกตำเองนะโอ้ย มื้อนั้น ก็สิเจ็บท้องเข้าห้องน้ำกินกะปิพร้อม ก็สิว่ากินกะปิหยัง มันบ่ได้กินโดนแล้วกะปิ มันหาซื้อยากมันบ่มีร้านไทยเนาะนี่มันมีแต่ร้านจีน จับเจื้อมื้อนั้นไปพ้อร้านจีนเขาเอามาลง ก็เลยซื้อมาสามกระปุก กระปุกใหญ่สองกระปุกน้อยแบบนี้หนึ่ง โอ้ยบัดก็เลย จัดการนึกอยากกินของส้มๆ นึกอยากกินของส้มก็เลย อืม บักนาวสีน่ะแหมเอามาปาด ปาดปาดแล้วก็ตำบักพริกนี่ล่ะบักพริก จีนนี่ล่ะบักพริก ขี้หนูจีนนี่ล่ะลง ปาดลงสองหน่วยฝานฝานปาดลงสามีว่าจะเฮ็ดอิหยังซั่นข้อยอยากกินบักส้มเฮ้ยว่าซั่นข้อยอยากข้อยนึกอยากกินบักส้มว่าซั่น ว้ายเพิ่นว่าตั้งแต่เกิดมาข้อยบ่เคยเห็นคนกินเคยเห็นแต่เจ้านี่ล่ะกินเพิ่นว่าซั่น เว้าก็ช่างเลา ก็เลยเอาตำบักพริกแล้วก็หั่นหอมลงแล้วก็กะปินี่เอาลงเกือบครึ่งกระปุกนี่เอ้ยอยากหลายอยากกะปิ มะนาว สีสองหน่วย หั่นลง น้ำปลาผงชูรสลงเอ้ย เบิดสองหน่วยเบิดแล้วไปกินน้ำเบิดสองขวด แล้วก็มากินกุ้งดิบอีกเท่งตืมเข้าหากันแฮง เข้าห้องน้ำเบิดคืน เบิดแกงส้มแซ่บ เฮ็ดหลายบักหลายหนึ่ง คันสิเฮ็ดน้อยน้อยมันก็ พอส่ำนั้นพอตำเครื่องแกงก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเทื่อหนึ่งก็เฮ็ดหม้อบักใหญ่แล้วก็ ใส่ซุปเปอร์แวร์เอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ แนวกินผู้เดียวเนาะ นึกอยากเอาออกมา ถิ้มไว้ยามมื้อคืนเอาออกมา ยามมื้อเช้าเราก็มาอุ่น คนอยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะค่ะเขาสิกินจั่งซี้ล่ะค่ะ แนวออกไปหาซื้อบ่ได้เนาะอืมนำตลาดบ่มีขายคือเมืองไทยเราเมืองไทยเราแม่นอยู่กินมื้อต่อมื้ออยู่กันหลายคนบางเทื่อก็อยู่กันหลายคน บางคนเช่าห้องอยู่ก็ไปหาซื้อเขามีขายเนาะข้าวแกงแม่นบ่อยู่นี่มันบ่มีเฮาเฮ็ดเราก็เฮ็ดหลายหลายโลดเฮ็ดหลายเราก็เข้าช่องฟรีซ Tupperware เข้าช่องฟรีซอยากกินก็มาอุ่น อุ่นก็อยากกินใส่หยังใส่กุ้งบ่ซื้อกุ้งมาซื้อเนี่ยปลาหมึกซื้อกุ้งมาก็มาปอกเปลือกปาดหลังเอาขี้มันออกลงอุ่นลงใส่อยากกินปลาหมึกก็ซื้อปลาหมึกมาแสนสบาย <laughs> มานิดก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะค่ะคุมื้อส่วนลูกกับสามีสิกลับมาวันเสาร์ก็จั่งสิได้กลับไปกินข้าวบ้านก็กินคุมื้อนี่ล่ะคุมื้อคนก็หนีไปต่างจังหวัดเบิดอืมก็ส่วนมากก็มีแต่ต่างชาติเข้ามามาเที่ยวสเปนมันก็เริ่มร้อนแล้วอยู่ข้างนอกก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามองศาก็ร้อนพอดีเลยนะแต่คันย่างได้นะอาบตากแดดมันก็ร้อนแต่คันไปในร่มมันก็กำลังพอดีเมืองไทยเราสี่สิบองศาเนาะเว้ยร้อนคักร้อนแน่แป๊บนึงค่ะเอาหนังไปแบบกินน้ำมันท้องบ่ดีโอ้ยข้าวจานบักใหญ่เบิดบ่ใส่ข้าวคลุกกะปิกินซื้อหมูสามชั้นมาสิเฮ็ดสูตรพ่อใหญ่พ่อใหญ่โชเล่หลอกกระโดน <laughs> เลาพาเฮ็ดสิเอาสูตรเลาน่ะเฮ็ดนึกอยากกินข้าวข้าวคลุกกะปิ อิ่มแล้วค่ะ กินมาเบิดกับมื้อแลง กินอีก สุดยอด เออสแมนแตง เออสแมนแตง อืม บางอัน บักแตงไทยค่ะ สิมันเหลือมาเฮ็ดอัน หลังจากเอามาเฮ็ดของหวานนะคะ โอ้ย ปูดปาดปูดปาดอยู่คอโถเข้าไปยังกับ ลมมันออกค่ะอืม อืม เฮ็ดของหวานก็แซ่บแซ่บ อืม ของหวานเอา กะทิ มื้อนั้นเฮ็ดกินแซ่บ ผักพุ่นน่ะ ว้า เหลืองเบิดล่ะ มาพี่กับผัก เป็นโสดสามสี่วันค่ะ เป็นโสด นอนอยู่หม้องเฮ็ดงานบ่กลับบ้านขี้คร้าน กลับไปก็บ่เห็นไผ ลูกผัวก็บ่อยู่ มีแต่แมวสองตัวอยู่หั้นแมวสองตัวก็เอาหัวอาหารถิ้มไว้เอาน้ำถิ้มไว้หลายหลายจั่งซี้นะ อือ หัวอาหารก็ถิ้มไว้แล้วก็อาหารเป็นซองก็ถิ้มไว้ให้มันเปิดแกะแกะถิ้มไว้ให้มัน อือ เพราะคันเอามันไปนำเคยเอามันไป เคยเอามันไปนำปีกายนี่ มันหนี มันหนีหายไปที่ว่ามันหายไปอาทิตย์หนึ่งนะข้อยจักร้องจักไห้ อือข้อยสิโตนแมวข้อย มันหายไปอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งคล้ายๆว่าพ่อเอิ้นก็บ่มาไผเอิ้นก็บ่มาบ่เชื่อบ่เชื่อฟังไผบ่บ่เชื่อพอแม่ไป แม่ไปแม่เอิ้นเอิ้นชื่อแคทแล่นออกมาหาแม่ มันจำเสียงได้งวดนี้ก็เลยบ่เอามันไป ก็เลยเอามันไว้นี่ซะ เอาหัวอาหารถิ้มไว้ อืมหลายหลายบาดนี้บักโตผู้บักโตเหลือง บักรูบิโอน่ะบักโตเหลืองน่ะกะกระโดดมากระโดดหน้าต่างออกไปคือกัน เออ ก็เลยโอ๊ยแมวสองตัวมันบ่อยู่มันบ่ชินหม้องจั่งซี้นะ ก็เลยโอ๊ยบ่ต้องเอามันไปหรอกต้องไปนำหรอกไปเจ้าก็ไปมื้อนี้ก็วันพุธแม่นบ่ล่ะพฤหัสศุกร์วันเสาร์ก็กลับมาแล้วจั่งซี้ก็สิเอาหัวอาหารถิ้มไว้เอาน้ำไว้หลายหลายก็แล้วกันก็เลยบอกเลาไปจั่งซี้ข้อยก็บ่กลับบ้านเด้อว่าซั้นเจ้าบ่เจ้าบ่ อั่นโอ๊ยแมงวันจักแม่นโตบักใหญ่เจ้าบ่อั่นอยู่ข้อยก็ข้อยก็บ่เมือบ้านข้อยก็สินอนหม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะจนเจ้ากลับมาว่าซั้นอืมกินนอนอยู่นี่เป็นโสด เนื่องจากไปเทคก็ไปผู้เดียวแต่งตัวสวยๆเนาะอืมใส่รองเท้าส้นสูงนะไป <laughs> ไปลันลาอยู่ผู้เดียว <laughs> เนาะค่ะเนาะโอ๊ยแมงวันพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่โตบักใหญ่หนึ่งอีบัวไหลอีเจเจนนี่มาแล้ว มาแล้ว ไปก่อนค่ะสิบแปดนาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ